สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมดนะคะ ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับทุกการใช้งานของ X Social Media นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok LINE OA ไอ จี Facebook Twitter นะคะ พร้อมเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็สร้างยอดขายได้จริงๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร ไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะมดก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการใช้งานนะคะ เอ่อ การผูกกลุ่ม การผูกกลุ่ม LINE Official Account นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเข้ามาหลังบ้านแล้วก็รายชื่อ ไลน์ ของเราอ่ะ มันเยอะมากๆ พวกนี้จะเป็นไลน์ที่เราเอามาไว้ขายในร้านถูกไหม สำหรับใครที่มี LINE Official Account หลายบัญชีแล้วไม่รู้ว่าจะโดนดึงหรือเปล่านะคะ หรือจะโดนแฮ็กไปหรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการป้องกันกัน วิธีการผูกกลุ่ม LINE Official อ่า ไปดูกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นรายชื่อ ไลน์ ของเรา ก็เห็นตรงข้างบนซ้ายมือสุดไหมคะ เขาจะเขียนว่าบัญชีกับกลุ่ม อันนี้คือกลุ่ม อันนี้คือบัญชี กลุ่ม ทางเราจะให้ลูกค้าที่ซื้อไลน์กับเรานะคะ ผูกกลุ่มทุกคน เพราะว่ามันมีหลายๆกรณีแล้วก็ เออเป็นเหมือนคล้ายๆห้องเก็บไลน์ของเราแล้วกัน วิธีการสร้างนะคะ กดมาที่อันนี้เป็นบัญชีถูกไหม แล้วเรากดมาที่กลุ่มนะคะ แล้วก็กดสร้างกลุ่มนะคะ พอกดสร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ ใส่ชื่อกลุ่มด้วยนะคะ อ่า ไลน์สำหรับขายอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็กดเพิ่มบัญชีค่ะ นี่นะคะ เราถือสิทธิ์ไลน์ตัวไหนอยู่ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลย ถ้าเราเลือกเสร็จปุ๊บอะ อย่างนี้ เห็นไหม เขาจะมาขึ้นฝั่งขวามือค่ะ คุณจะผูกกลุ่มไหนใส่ยังไงนะคะ มันสามารถผูกได้เยอะมากๆอะ ก็น่าจะประมาณ เอ่อหนึ่งไลน์ของเราหรือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบัญชีของเราที่เราถืออะ เราจะสามารถถือไลน์ได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะผูกได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวแหละ พอเราเลือกไลน์ที่เราจะผูกแล้วอะ เข้ามาตรงนี้ เราสามารถเลือกได้เยอะๆเยอะๆเลย กดเพิ่มบัญชีนะคะ เดี๋ยวมดจะลองผูกไปสักสี่ตัว เพิ่มปุ๊บ เราเลือกสี่อัน ก็เท่ากับเพิ่มปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วข้างล่างนะคะ จะเป็นแอดมิน สมาชิกนะคะ มีใครบ้าง อันนี้คือมดสร้างตอนแรกก็คือให้เห็นอย่างนี้ พอเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะ กดสร้างใหม่นะคะ กดสร้างใหม่ด้วย ปึ๊บ พอเรากดสร้างใหม่เสร็จนี่ค่ะ ไลน์เราก็จะออกมาเป็นรูปแบบของตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับเป็นไลน์เอ่อ กลุ่มไลน์อ่ะ กับบัญชีไลน์อ่ะ มันจะคล้ายๆกัน แต่กลุ่มเขาจะรวมทุก เอ่อ รวมทุกไลน์ที่เราเอาเข้าไว้มาไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง และสามารถ สามารถ broadcast ถ้าสมมติว่าสี่ตัวเนี้ยที่มดเอาเข้าอ่ะ มันซื้อ ซื้อ เอ่อ โปรโมชั่น broadcast ของ LINE Official ไว้ใช่ไหม แล้วมดอยาก broadcast อ่ะ มดก็สามารถสร้าง broadcast ในกลุ่มได้เลย พอสร้างเสร็จปุ๊บ กดบอร์ดปุ๊บ มันก็จะไปทั้งหมดเลย สี่ไลน์ เราซื้อไว้สี่ไลน์ มันก็จะไปสี่ไลน์ แต่ถ้าเรามีอยู่ในกลุ่มสี่ไลน์ใช่ไหมคะ แล้วเราซื้อ broadcast ใน LINE OA แค่สอง มันก็จะไปแค่สองนะ ถ้าเรา broadcast อะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะคะ พวก list เมนู พวกข้อความต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตั้งค่าตรงนี้แล้วก็ไปทั้งหมดของไลน์ที่อยู่เลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งการใช้งานที่สำคัญมากๆ สำหรับคนที่ต้องการจัดการบัญชีไลน์หลายๆบัญชีนะคะ ที่ไม่ให้ไลน์หายหรืออะไรเงี้ย เพราะถึงคนอื่นเขาจะดึงไลน์เราไปแล้วอะ แต่ถ้าเราเป็นแอดมินไลน์กลุ่มอะ เราดึงไลน์กลับคืนมาได้ โดยที่เราไม่ต้องเป็นแอดมินไลน์นั้น อันนี้ข้อดีของมันเป็นแบบนี้เลย สำหรับไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับใครที่ซื้อไลน์ที่ร้านมดไปก็แนะนำให้ผูกกลุ่มนะคะ วิธีการผูกกลุ่มก็แบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะ ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณใช้งานบัญชีโซเชียลได้แบบมืออาชีพทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ